ค่ะทุกคนอาจจะไม่เห็นหน่อยนะ โอ้ยพี่ตกขออภัยด้วยนะคะ ที่ยังเล่นไม่ค่อยคล่องเนาะ ใช่ เอ๊ะ
เอ๊ะ
เอ้าเขามีตัวสปริงเล่นง่ายมากด่านนี้
เอาฟาปิงสิคะ
เอาสปริงไม่ได้นะ ใครอยากเล่นด่านนี้ก็คอมเมนต์มานะเดี๋ยวพี่
เดี๋ยวพี่ชินไว้ใต้ ล่าง
ใช่ ทำไมดิ เอ่อ อี พี เอ่อไม่ต้องหรอก แล้วพี่จะพาทุกคนไปทัวร์ที่พี่เล่นมาแล้วนะ ด่านนี้เล่นยากนิดนึงนะเว้ยแต่ด่านนี้คนเล่นเยอะนะนี่นี่ พี่จะพาไปด่านที่พี่เริ่มต้นนะคะ ก็ไปเลยไปเลยไปเลย เออมันนี้ขอ อี พี หน้าแล้วกันนะอันนี้พี่เล่นไม่ค่อยจะเป็นนะคะ ขอ อี พี หน้านะคะ
ค่ะ
ถ้าทุกคนจะเห็นหน้าคอมเมนต์บอกว่าเห็นหน้ากันเต็มเลย ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe ช่องแกด้วยจ้า บ๊ายบาย